3 สิ่งที่คนวัย 40 บวกสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ช้าไป ทำไมถึงช้าไป เราเริ่มที่จะมาเล่น Facebook กันช่วงไหนเอ่ย เพราะว่า แพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์ที่คนนิยมเล่นก็คือ Facebook เริ่มก่อตั้งปีไหนเอ่ย ปี 2004 นะคะ แล้วเข้ามาในไทยก็ประมาณปี 2011 ก็คือ 10 ปีที่แล้ว ถ้านับปีพศก็ปีพศ 2554 ปีนี้ 2564 ก็ 10 ปี แต่ถามก่อนว่า คุณเริ่มมี Facebook ปีไหน คนวัย 40 บวกเริ่มบนโลกออนไลน์ช้าไป ข้อแรก คือ ยึดอัตตาตัวตน ยึดอัตตาตัวตน ยึดถือตน ติดแบรนด์ ติดภาพพจน์ ภาพลักษณ์ในตัวเอง นะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมา 40 ปีที่ผ่านมาเคยมีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดี ก็ยัง ยึดติดอยู่ ไม่ปล่อยวาง ไม่ปล่อยวาง ไม่ยอมที่จะเรียนรู้หรือเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆเข้ามา ก็เลยเริ่มต้นช้า คิดเยอะ ถ้าจะทำไอ้นี่พอจะใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย ไม่เป็น ก็ ว่ามันยากไม่ใช้ละ ไม่พยายามที่จะฝึกต่อ หยุดไป เริ่มยากแต่จบง่าย นี่คือคนวัย 40 บวกขึ้น ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ก็คือไม่กล้าออกจาก comfort zone ไม่กล้าออกจาก comfort zone comfort zone ในที่นี้ก็คือนี่แหละ ไม่กล้าที่จะเอาอะไรใหม่ๆอยู่สบายดีแล้วก็ขออยู่แบบนี้ ทำอันเดิมๆเดิมๆเดิมๆก็ดีแล้ว พอใจแล้ว หรือก็ ไหว้วาติดความสบายแล้วไม่อยากทำอะไรที่ทำให้ชีวิตยุ่งยากก็ออกจากตรงนี้ซะ เพราะชีวิตคือการเคลื่อนที่ เราต้องเคลื่อนจากจุดที่เราอยู่ตรงนี้ไปอยู่อีกจุดหนึ่งที่มันดีกว่าเดิม คุณมีประสบการณ์เยอะคนวัย 40 บวก แล้วคนวัย 40 นี้คืออยู่ตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องฐานะความเป็นอยู่ เรื่องการงาน คุณมีคุณค่ากับผู้อื่น แต่คุณลืมไปณวันนี้นะคุณลืมคุณคิดว่าคุณไม่มีคุณค่าไม่มีคุณประโยชน์ต่อผู้อื่น คุณเลยไม่กล้าที่จะออกมาแบ่งปัน ประสบการณ์ดีๆ ถ่ายทอดไปให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์ ค่ะ ก็ครูสุกัญญาขอใช้ช่องทางนี้นะคะ ขอใช้ช่องทางนี้ เชิญชวน ทุกท่าน เลย ลองมาแบ่งปัน ในสิ่งที่เรารู้ เราอาจจะมีสูตร ส้มตำสูตรเด็ด เราก็มา แบ่งปัน ตำหมักหุ่งแบบนี้นะตำ100 ครั้งก็รสชาติเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม เราก็มาแบ่งสูตร บางคนมีสูตรทำ ชากาแฟ ก็มาแบ่งปัน